ต้องบอกว่าหุ่นแซ่บมากนะทุกคน ดูน้องลิสของเราซะก่อนค่ะ แค่ยืนอยู่ข้างหลังนี่นะแต่ออร่ากระจายสุดๆนะ มาไทยแล้วดีแบบนี้ค่ะ มาไทยแล้วดีต่อใจนะคะ มีเพื่อนเล่นด้วยแน่มีคนมาเต้นด้วย เป็นสามสาวแบบนี้เลยนะคะ ส่วนชีลิสของเราก็อยู่ข้างหลังค่ะ แบบว่าฟาดฟาดนี่นะคะ นี่ยาวหลายเมตรเลยทีเดียวนะจ๊ะ รวมไปถึงใส่แว่นเก๋ๆแบบนั้นนะคะ แล้วก็มากับชุดตัวน้อยนะคะ ที่สุดแสนจะน่ารักนะ ผ้าดูนุ่มลื่นมากเลย โอ้โห แต่ไม่ลื่นเท่าหนูลิสของเราแน่นอนนะ ดูสิ เต้นนี่พลิ้วลื่นนะ ไหวที่สุดนะทุกคน ดูสิพลิ้วไหวมากๆเลย นี่ก็เป็นคลิปที่น้องเอามาลงใน IG Story ของตัวเองนะคะ แล้วก็บอกว่าเหตุผลที่นอนดึกนะคะ ลงแบบนี้แล้วยังไงล่ะ แม่จงแม่จีนแม่ญี่ปุ่นนะ แม่ฝรั่งนี่ก็คือปวดหัวนะ ต้องไปแปลกันให้แบบ ชุลมุนวุ่นวายว่าน้องลิสพิมพ์ว่าอะไรค่ะ ในขณะที่พวกเราบลิงไทยนะคะ ก็อมยิ้มกรุ้มกลิ่มเพราะว่า <laughs> อ่านออกจะแม่ เพิ่งก็จะดีใจนะที่บ้านเรานี่มีภาษาเป็นของตัวเองก็ตรงที่น้องพิมพ์แล้วเรารู้สึกว่า <laughs> ทั่วโลกจะต้องหันมาดูว่าภาษาไทยคำนี้คือคำว่าอะไรนั่นเองนะคะ คือมันลดจริงๆนะ น้องก็พิมพ์ว่าเหตุผลที่นอนดึกก็คือเต้นอยู่แบบนี้นะ หายใจเข้าหายใจออกก็เป็นเต้นนะคะ ก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักนะคะ ที่เอามาลงนะ แต่แอดว่าเกินคำว่าน่ารักไปมาก เพราะว่าเซ็กซี่ไม่ไหวนะทุกคน โดยเฉพาะคือแบบแว่นทรงนี้ก็น่าจะเซลีนอีกนะ แล้วก็แบบ เสื้อตัวน้อยที่มันโชว์เอวเนี่ย อะไรมันจะเร้าใจกว่านี้ไม่มีนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะน้องลิสก็กลับถึงนะคะ บ้านไปแล้วแหละ จริงๆก็กลับไปถึงหลายชั่วโมงแล้วนะคะ มีภาพจากที่สนามบินทางเกาหลีใต้ด้วยนะคะ และภาพล่าสุดที่น้องอัปเดตก็แบบว่า finally นะคะ ในที่สุดฉันก็ถึงบ้านแล้วอย่างนี้นะคะ ก็คงจะเหนื่อยจริงๆ เพราะว่ารอบนี้น้องเดินทางยาวๆนะคะ แล้วก็มีภาพเล่นกับครอบครัวตัว L ของตัวเองนะคะ เป็นการยืนยันว่า โอเค ลิสเช็คอินที่บ้านเรียบร้อยแล้ว ปลอดภัยหายห่วงนะคะ นอนหลับให้เต็มอิ่มเลย พวกเราก็สบายใจได้นะคะ แหม แถบอยู่บ้านใหม่ด้วยใช่ไหม น่าอิจฉาจริงๆ คงจะฟินสุดๆเลยนะ คือตั้งแต่ซื้อบ้านใหม่เนี่ยน้องแทบไม่เคยได้อยู่เลยนะคะ บอกเลยมีไฟใต้เท้าอย่างแน่นอนนะคะ เดินทาง101 7ย่านน้ำนะ ขึ้นเหนือลงใต้ คำว่าเหนือลงใต้นี่คืออะไรอเมริกาเหนืออะไรอย่างงี้ปะ ไม่ใช่แบบว่าของเราที่ไปเชียงรายอะไรอย่างงี้นะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่ะ มีภาพที่สนามบินนะ น่ารักมาก เหมือนเขาจะมีแม่จีนเจ้าประจำปะ ที่เขาจะไปรอรับส่งอยู่ที่สนามบินน่ะ เขาก็จะไปตะโกนวอไอ้นี่วอไอ้นี่ของเขาอยู่อย่างนั้นน่ะนะคะ คือลดนะ คือเขารู้ใช่ไหมว่าน้องลิสกลับไฟไหนหรือว่าเขารู้ว่ายังไงวันนี้กลับแน่เขาก็ไปรออย่างนี้เหรอ แอดก็งงเนาะเขาไม่พลาดสักแมตช์เลยทุกคนใครรู้บอกทีนะคะซึ่งนี่แหละ เขาก็ไปรอแล้วเหมือนน้องลิสเหมือนเล่นเกมกับเขาอะใครอยู่คนสุดท้ายคือชนะอะไรอย่างงี้ปะแม่เขาก็ตะโกนลิซ่าก็หันมาโบกไม้โบกมือแม่เขาตะโกนอีกทีลิสก็โบกไม้โบกมืออะขนาดเข้าไปในรถแล้วนะโผล่มาอีก 2-3 เที่ยวอะเรียกได้ว่าใครอยู่เป็นคนสุดท้ายคือชนะเลิศอย่างแน่นอนนะคะก็เรียกได้ว่าอารมณ์ดีวันนี้กลับมาพร้อมกับนะน้องแชงนะกับยายเกียวใช่ไหมก็มีเพื่อนคุยกันมาตลอดทางไม่รู้คุยหรือหลับแหละ <laughs> สาวๆก็น่าจะเหนื่อยนะคะแล้วก็นี่แหละเดี๋ยวก็น่าจะได้แบบ โทรไปเยี่ยมพี่ซูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เนาะแต่จะไปหาตอนนี้ก็ไม่ได้พี่ยังไม่หายนะคะแต่อาจจะเอาแบบเอาหงอาหารดูแลการกินเอาไปส่งได้อะไรประมาณนี้นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะแอดขอประกาศตามหาด้วยสำหรับใครที่สั่ง photobook นะของน้องลิสนะเวอร์ล่าสุดเอาไว้นะจ๊ะแล้วก็แอดแท็กไลน์คืออะไรแอดทักไลน์ไปแล้วนะคะเพราะว่าพร้อมส่งนะรบกวนอ่านไลน์แล้วก็ติดต่อแอดกลับมาด่วนๆเลยนะคะไม่งั้นมันก็จะยิ่งส่งล่าช้าไปอีกนะคะเพราะว่าอันนี้คือเป็นล็อตสุดท้ายแล้วแล้วก็เหลืออีกนิดหน่อยพร้อมส่งด้วยนะคะเพราะสั่งแล้วมันมีเผื่อมาถ้าใครอยากได้ก็ทักไลน์ Apinews เลยนะคะปกติต้องพีกันเป็นแบบเดือนๆนะแต่อันนี้ก็คือมันมีเกินมาด้วยนะคะก็เลยเพราะฉะนั้นใครจะเอาก็ส่งได้ไวก็แจ้งมาได้เลยนะจ๊ะอ่ะวันนี้แอดไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะต้าวถึงบ้านแล้วก็สบายใจจ้าให้น้องพักเนาะ